นั่นโอ้โหขาดจริงๆครับ โอ้โห โอ้โหพลาดได้ไงครับเนี่ยอีกแล้วพรชัย โอ้โห กราบสวัสดีครับวันนี้ก็พามาเก็บเบ็ดปลาไหลกันอีกเหมือนเคยครับเดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันครับว่า ปลาไหลที่เราใส่ไว้จะกินไหมไปครับ ตรงด้านหน้านี้ครับคันแรกที่เราใส่ไว้ ไม่รู้ว่ากินไหม เหมือนจะกินอยู่นะครับมีสายตึงเข้าไปในรูอยู่ มาครับมาแล้ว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  ใช้ได้ครับตัวนี้ น่าจะมีไซส์ครับเกือบครึ่งโลครับตัวนี้ สวยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเรา รวบใส่ถุงครับ นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับตัวแรกมาแล้วแต้มแรกเรา ตัวใช้ได้ครับ ไปครับ ตรงนี้มีอีกหนึ่งคันครับ เหมือนจะกินครับกินครับกินอยู่ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว ผมเสียวขาดมากเลยคันนี้มันมีหอยอยู่ในรูครับ มาแล้วครับ3 ขีดน่าจะได้อยู่ตัวนี้ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับอยู่ด้านหน้าหนึ่งคัน ไปครับ มีตรงนี้อีกหนึ่งคันครับที่เราใส่ไว้ ไม่รู้ว่า กินไหม สายตึงอยู่ครับสายตึงอยู่ เหมือนกินไม่ติดครับ กินไม่ติดบิดเป็นเกลียวเลยน่าจะตัวเล็กครับ สายบิดเป็นเกลียวเลย มันจะเป็นปลาตัวเล็กครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ ตรงนี้มีอีกหนึ่งคันครับที่เราใส่ไว้ สายตึงเปี้ยเลยครับ มาลุ้นกันดู ว่าจะตัวใหญ่ไหมแต่รูใหญ่มากครับตรงนี้ รูเครื่องเลยครับ มาครับมา ขอล้วงนิดนึงครับเพราะว่าเดี๋ยว มันบาดดินโดนหอยขาด รูค่อนข้างเขื่องครับตอนนี้ แต่ตัวไม่รู้เป็นยังไง มาแล้วครับมาแล้วโอ้โห ใหญ่สมรูเลยครับ น่าจะมีกับ6 ขีดตัวนี้ รูใหญ่ครับตัว น่าเปี้ยเลยนี่6 ขีดก็มีครับตัวนี้ แจ๋วเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวเรารวบใส่ถุงเลย ไปครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ ด้านหน้ามีอีกหนึ่งรูครับตรงนี้ เหมือนจะกินอยู่นะครับสายตึงเปี้ยเลย รูนี้ก็รูใหญ่นะครับ ที่ผมใส่ไว้รูโอ้โหใช้ได้เลย แต่ตัวไม่รู้จะเป็นยังไง บางทีครับมีรูใหญ่ครับแต่ตัวเล็ก เราลองมาดึงดูครับ อยู่ครับอยู่ เหมือนโดนหอยครับ เสียงมัน เชือกปาดหอยปุ๊บดังแป๊ดๆเหมือนจะขาด เสียงมันจะขาดครับ ถ้าขาดนี่เสียได้มากเลยครับตัวนี้ นั่นโอ้โหขาดจริงๆครับ โอ้โห โอ้โหพลาดได้ไงครับเนี่ยอีกแล้วพรชัย โอ้โห ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ โอ้โห รูใหญ่มากเลยครับเดี๋ยวขอปิดรูไว้ก่อน เดี๋ยวรอบหน้ามาหาดูใหม่ครับไม่รู้จะมีตัวเปล่า ไปครับเดี๋ยวดูกันต่อ นี่ตรงนี้2รูครับที่เราใส่ไว้ หลังจากตัวเมื่อกี้พลาดขาดไปได้ รูไซส์สวยมาก เดี๋ยวเรามาลุ้นรูนี้กันใหม่ เพราะรูนี้สายมันตึงๆเหมือนกันครับ เหมือนปลากินออกด้านนอกเลยครับ ผมไม่อยากดึงแรงเลยที่นี่ เดี๋ยวขาดอีกครับ น่าจะมีโอกาสเสี่ยงที่จะขาดครับ เพราะว่าในหอยในรูเขามีในรูปลาไหลเขามีหอยรูนี้ ถ้าขาดอีกนี้เสียได้แย่เลยครับ ปลดสายทั้งนี้เลยนะครับ เสียงมันปัดปัดเหมือนจะขาดอีกแล้วครับ โอ้โห เอาซะเหนื่อยเลยครับ มีไซส์ครับ รุ่น 6 ขีดแต่ตัวนี้ สายเดี๋ยวผมทิ้งเลยผมไม่เอาละสาย ถ้าบาดดินนี่อาการจะเป็นแบบนี้ครับเหนื่อยมาก โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อข้างหน้าครับ หลังจากที่เราเหนื่อยกับรูนี้มาแล้วครับ มาดูรูนี้ต่อไม่รู้ว่ากินไหม รูนี้น่าจะยังไม่กินครับ เหยื่อที่ใช้สำหรับวันนี้ก็จะเป็น เขียดครับลูกเขียดเกี่ยว ก็เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับ ด้านหน้า ไปครับ เหมือนมีอาการสายหายนะครับ สายที่ใส่ไว้เหมือนจะหาย เดี๋ยวเราลองดูกันครับ อยู่ครับอยู่ มาครับมา โอ้โหหอยอีกแล้วครับในรูมีหอยอีกแล้ว โอ้โห ถ้าขาดนี่เสียดายแย่ครับ ล้วงเข้าไปในรูนี่มีหอยเชอรี่เลยครับ ตัวไม่ใหญ่ครับ2 ขีดน่าจะได้อยู่ครับตัวนี้ เดี๋ยวเรา รวบใส่ถุงเลยครับ จังหวะนี้ ตัวนี้เป็นแต้มที่5ครับที่เราได้แล้ว โอเคครับเดี๋ยวเราไปลุ้นต่อครับ ตรงนี้มีหนึ่งคันครับ กินอยู่ครับสายตึงอีกแล้วครับ กินสายตึงเปี้ยแต่ไม่รู้อยู่ป่ะครับ เหมือนจะบาดดินนะครับรูเขาหักหลบยังไงไม่รู้ครับทางด้านใน เหมือนจะบาดดินพอดึงจับไปข้างในมันบาดดินไปแล้วครับ หอยเนอรี่ในรูอีกแล้วครับ เสี่ยงอันตรายขาดเหลือเกิน หอยเชอรี่เยอะมากครับแถวนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตดึงก่อนครับน่าจะงัดนานอยู่ เดี๋ยวได้ตัวแล้วเดี๋ยวผม ถ่ายให้ท่านผู้ชมดู <laughs> มันยุบขนาดดึงไม่แรงเพราะว่าตอนสายเห็นมันดูสายมันตึงปลามันน่าจะ ตื่นแล้วก็ดึงแบบพันบาดดินไปแล้วครับเดี๋ยวผมดึงเสร็จแล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้ชมครับ สำหรับรูนี้ครับ ที่เรา ดึงอยู่พักหนึ่งครับประมาณ 7-8 นาที เจอเจ้าของรูแล้วครับ ตัว 5 ขีด 6 ขีดทั้งนั้นนะครับที่ได้ เหมือนจะขาดครับเพราะว่า ในรูเขามีหอยแล้วก็ปลาไหลรูเนี้ยตัวเนี้ยถอยลงรูดักครับคือรูดินแข็งถอยลงตรงรูดินแข็งเลย ก็ตัวใช้ได้ครับ ก็เดี๋ยวไปเก็บกันต่อครับ รูนี้ดึงสักปวดแขนเลย ผมไม่อยากดึงให้บาดดินเพราะมันเป็นแบบนี้ครับเวลาบาดดินแล้วอ่ะ เราตามเอาตัวเขายากครับถ้าไม่บาดดิน ก็ว่าไม่ได้ครับบางทีในรูเขาหักเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรงช่วงจังหวะหักแล้วเราดึงมาครับมันบาดดินทำให้ปลาไหลมันไม่ตามรูออกมาครับ งั้นเดี๋ยวไปเก็บกันต่อครับ เดี๋ยวผมขอเอาตัวนี้ใส่ถุงกันครับ แต้มที่6ของเราครับตัวนี้ ไปครับ สำหรับตรงนี้ เป็นคันสุดท้ายของฝั่งนี้ครับเดี๋ยวที่เหลือมีฝั่งนู้นอีกครับ ไม่รู้ว่ากินไหมครับ ยังไม่กินครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูต่อครับ ที่เราใส่ไว้นี่ครับ ตรงนี้1คัน เหมือนมีอาการไหมครับ ไม่แน่ใจครับ อยู่ครับกินครับ มีสายลงไปหน่อยเดียวครับสายลงไปสัก50 เซนได้ เหมือนปลามอยู่ปากรูครับตรงนี้ ขออนุญาตดึงนะครับ มาแล้วมาแล้วครับขยับมาหน่อยๆ นั่นโอ้โห ขาดอีกแล้วโอ้โหโดนหอยขาด พรชัยตัวที่2แล้วเด โอ้โหท่านผู้ชม โดนหอยบาดขาดไปอีกแล้ว รูค่อนข้างเขื่องมากเลยครับนี่ โอ้โห วันนี้ตัวที่2แล้วครับ2ตัวขาดหมดเลยครับ มันไม่ได้ขาดด้วยแรงของดึงเชือกนะครับขาดด้วย แรงดึงปุ๊บ หอยที่เปลือกหอยเชอรี่ที่อยู่ในรูครับ มันทำให้บาดตรงเชือกระหว่างตึงๆขาด พลาดมากเลยครับน่าจะค่อยๆกว่านี้ครับไปครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับด้านหน้า มีด้านหน้าอีกหนึ่งคันครับตรงนี้ เหมือนสายตึงๆครับ น่าจะมีลุ้นอยู่ครับ นาน ปลาช่อน <laughs> กินเหรอโอ้ รูออกน้ำอยู่ตรงนี้ <laughs> ปลาช่อนกินเบ็ดครับ โอ้ปลาช่อนเข้าไปกินได้ เนี่ย <laughs> ปลาช่อนครับ <laughs> ช่อนตัวกระติ้วนึงครับกลืนเบ็ดเข้าไปด้วยครับแกะไม่ได้ โอ้โหเดี๋ยวขอเก็บกันเลยครับ ใส่ถุง น่าจะแกะไม่ได้ครับกลืนเบ็ดเข้าไปเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูต่อครับ สำหรับด้านหน้านี้ลงไว้อีกคันครับเป็นคันสุดท้ายครับ ที่เราลงไว้ โอ้โหมันใส่ตึงๆครับเอาการครับเอาการเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า จะกินไหม รูนี้ที่ผมใส่คือ น้ำเจาะข้ามคะนาครับคะนา2 เมตรกับ2 เมตร 50ครับ คะนามานี่ครับน้ำไหลจากแปลงนู้นลงมา มันเจาะข้ามคะนามาครับปลาไหล ผมก็เลยใส่ แต่กินตึงอยู่ครับแต่ไม่รู้ว่าตัวจะอยู่ไหม เดี๋ยวเราลองมาดึงดูครับ อยู่ครับอยู่น้ำยวบๆครับ แสดงว่าติดเบ็ดอยู่ มาอยู่ครับมาอยู่ เหมือนจะบาดดินเข้าอีกแล้วครับ น่าจะตัวเครื่องครับน่าจะมีไซส์รูนี้ เพราะรูข้างในเขาใหญ่มากครับ ไม่อยากดึงแรงครับน่าจะตัวใหญ่ครับตัวนี้ รูบนเขาอยู่ตรงนี้ครับ ดึงแรงไม่ได้ครับตัวนี้น่าจะขาดแน่ ไม่กล้าดึงแรงครับ โอเคครับเดี๋ยวรูนี้เดี๋ยวเราดึงแล้วเดี๋ยวเรา ถ่ายให้ดูอีกครับ <laughs> ผมขอใช้เวลาดึงก่อนครับ เหมือนจะบาดดินครับดินที่นี่ข้างในเป็นดินเละครับข้างล่างดินชั้นล่างเป็นดินเละ พอดึงปุ๊บแล้วบาดดินเลยครับ โอเคครับ สำหรับแต้มนี้ได้มาแล้วครับรูนี้ครับที่เราดึงเมื่อกี้ บาดดินครับบาดดินด้านล่างดินข้างล่างเป็นดินเละครับ ดินเลนเหลวๆแล้วมันพอมันบาดดินแล้วดึงไม่มาครับ ไซส์ก็ประมาณ 8-9 ขีดน่าจะมีครับตัวนี้ดูครับ ถ้าเป็นเทียบกับไม้ที่ ด้ามจับผมใหญ่กว่าไม้ครับโอ้โห ใช้ได้ครับ ไม่กล้าดึงแรงเพราะว่าปลาดึงขึ้นโคกแล้วก็บาดดินครับดึงขึ้นคันบน รูนี้ที่ใส่ก็เป็นรู น้ำรั่วข้ามคันนาครับ เคลียร์ให้เจ้าของนาได้แล้ว รับรองว่าไม่น่ารั่วครับ ไม่น่าจะมีช้อนแล้ว รูนี้จากการขึ้นให้แล้วครับก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมไปสรุปยอดให้ดูครับว่า เราได้ทั้งหมดกี่แต้มครับ ไปครับ สวัสดีครับก็สรุปผลงานวันนี้ครับมีได้ปลาไหลมาทั้งหมด7แต้ม แล้วก็ขาดไป2แต้มเป็นที่น่าเสียดายมากครับก็ สำหรับวันนี้ครับก็ได้ตัวไซส์ใหญ่ๆครับ ไซส์เขื่องเลยนะครับมีตัวเล็ก2ตัวซึ่งตัวเล็กเนี่ยประมาณมี2ขีดตัวหนึ่ง แล้วก็3ขีดตัวหนึ่งครับนอกนั้นเป็น6ขีดใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับตัวครับตัวนี้ โอ้โห ก็สำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนทริปหน้าไปหมายไหน เดี๋ยวถ่ายให้ชมครับ ขอบคุณครับ